โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
เต้ยมีบรรพบุรุษนะครับปู่ย่าตายายอพยพจากที่นี่มานะครับเสื่อผืนหมอนใบมาวันนี้เนี่ยผมกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งใครบอกว่ากันดารใครบอกว่าเทคโนโลยีไม่มีไม่จริงต้องบอกว่าที่เนี่ยบางจุดเนี่ยโอ้โหทั้งสวยงามตะการตานะครับยิ่งใหญ่ ใครที่เป็นสายมูเนี่ยนะครับผมตามเต้ยมาให้ดีๆเลยเพราะมันมีหลายที่ที่น่าติดตามมากๆเลยครับผม ที่ชอบอีกมากๆเลยเรื่องเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาพยายามที่จะพูดคุยกับเราเขาพยายามที่จะอยากจะเห็นเราเนี่ยมีความสุขแล้วมันไม่ใช่แค่ที่เดียวครับมันเป็นอย่างเงี้ยทุกๆสถานที่ที่ผมไป เขาบอกว่าที่เนี่ยซัวเถานะครับมีอาหารอร่อยอีกมากมายยินดีต้อนรับสู่ซัวเถา ผมว่ามันเป็นทริปที่อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจเราใช้เวลาชิลกับบรรยากาศได้ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกันในตัวเมืองผมหวังว่าการที่ผมมาครั้งนี้จะทำให้หลายๆคนเนี่ยมาเปิดประสบการณ์แบบเต้ยนะ
สวัสดีในช่วงเช้าวันเสาร์กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว ที่เราจะอยู่กันที่เมืองซัวเถา สาธารณรัฐประชาชนจีน ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวเด็ดๆ อีกมากมาย ให้ได้ติดตามกันอยู่
สวัสดีครับพบกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกเนี่ยนะครับกับผมนายเต้ยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศเนี่ยนะครับโอ้ยเย็นสบายเนี่ยนะครับลมดีมากๆเลยเรายังอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยนะครับที่เมืองซัวเถาเนี่ยนั่นเองนะฮะสัปดาห์ที่แล้วนะครับเต้ยพาไปเจอความยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับผมของเมืองโบราณเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าอลังการงานสร้างมากเราไปวัดกันด้วยนะแล้วเราก็ไปกินโอ้โหอะไรเยอะแยะมากมายเลยวันนี้อีกเช่นเคยนะครับต้องบอกว่าเราก็ยังคงความเรียกว่าทั้งความมูความสนุกแล้วก็ความสวยงามมาให้คุณผู้ชมนะครับที่ที่เราจะไปเนี่ยสำคัญมากเลยนะฮะเขาบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของมูลนิธิปอเต็กตึงเลยก็ว่าได้นั่นนะครับนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อไต่ฮงกงนั่นเองเอ้าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามเต้ยมาเลยครับ
ครั้งนี้สายมูเรายังไปเที่ยวกันต่อ ออกเดินทางและปักหมุดกันเลยครับ ที่ศาลเจ้าไต่ฮงกง ต้นกำเนิดมูลนิธิปอเต็กตึง
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเต้ยก็พาทุกท่านเนี่ยนะฮะมาอยู่ที่หน้าศาลเจ้าไต่ฮงกงนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าหลวงพ่อไต่ฮงกงเนี่ยมีความสำคัญกับคนจีนในสมัยราชวงศ์ซ้องเป็นอย่างมากเลยนะฮะหรือที่เราเรียกกันว่าซ่งนั่นเองเนี่ยนะฮะในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเขามีการตีกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสงครามเกิดขึ้นมากมายตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยเนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับก็ต้องมีคนเจ็บคนป่วยคนตายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับหลวงพ่อเองเนี่ยนะครับท่านเนี่ยเป็นมหาเถระและท่านนะครับก็เป็นคนมีคุณธรรมมีจริยธรรมและเมตตาธรรมนะครับชอบช่วยเหลือคนนะครับท่านเนี่ยนะครับก็คอยดูแลเนี่ยนะครับนำศพไร้ญาติเป็นฝังช่วยรักษาคนเจ็บเนี่ยนะครับต้องบอกว่าท่านเนี่ยมีความสำคัญต่อคนซ้องเป็นอย่างมากเลยนะฮะอ้าวเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยละกันนะครับดูสิว่าจะสวยงามยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ ขอเพิ่มข้อมูลอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะอาจารย์เนี่ยชื่อเต็มนะครับคือชื่อว่าซ่งต้าฟงเนี่ยนะฮะซ่งเนี่ยนะฮะก็คือซองนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยนะครับท่านเนี่ยเบื่อหน่ายการเมืองเป็นอย่างมากเนี่ยนะฮะทำให้ท่านเนี่ยก็เรียกว่าเอาตัวเองออกมาจากการเมืองแล้วก็มาเรียกว่าหนีชีวิตการเมืองมาอยู่ในป่าแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตนะครับเป็นมหาเถระแน่นอนนะครับพอมีคนเจ็บคนป่วยคนไข้เกิดขึ้นนะฮะ ท่านก็เลยเรียกว่าออกมาช่วยเหลือคนนั่นเองครับ
อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าหลวงพ่อไต่ฮงกงท่านมีจิตใจที่เมตตาคอยช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบหรือแม้แต่ศพไร้ญาตินับหลายพันคนจนกลายเป็นที่นับถือของชาวจีนเป็นอย่างมากจากเดิมที่นี่เป็นเพียงสุสานของท่านจนชาวจีนทั้งในประเทศจีนและไทยได้รวบรวมกันบริจาคในการซ่อมแซมบูรณะสุสานแห่งนี้ให้ยิ่งใหญ่และสวยงามอย่างที่เห็นครับ และสิ่งที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือศาลาไต่ฮงกงมีความยาวถึง 22 เมตรและสูง 14 เมตรโดยใช้เสาหินขนาดยักษ์ 16 ตันค้ำไว้ภายในศาลามีรูปแกะสลักหินโดยใช้หยกขาวจากประเทศพม่าของหลวงพ่อไต่ฮงกงตั้งประดิษฐานอยู่ซึ่งผู้คนที่มาสักการะก็จะมาที่จุดนี้กันครับ ในปัจจุบันทั้งชาวจีนและชาวไทยยังเคารพและนับถือหลวงพ่อไต่ฮงกงมากใครที่มีโอกาสแวะมาที่นี่จะมาขอพรเรื่องสุขภาพและสะเดาะเคราะห์เพราะเชื่อกันว่าใครมาไหว้และทำบุญที่นี่ก็จะมีสุขภาพแข็งแรงอีกยาวนานครับ
โอ้ยพื้นที่บริเวณนี้นี่เสียงนกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะกลิ่นหอมเลยอ่ะเราไหว้ท่านตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปทำบุญข้างบนกันต่อแล้วกันนะฮะ ขึ้นมาบนนี้มันก็ต้องเอาบุญเอาชัยกันหน่อยนะฮะนี่ครับพอทำบุญเสร็จแล้วนะครับพวกเรานะครับลงชื่อ The First Ultimate ไว้ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีเพื่อนเป็นคนจีนเนี่ยนะครับมีญาติเป็นคนจีนเนี่ยนะฮะน่าจะเคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าหูนี่ หูนี่นะครับ หูเป็นเรียกว่าเป็นยันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เอาไว้ปกป้องตัวเองคอยพิทักษ์ปกปักรักษาตัวเราเนี่ยนะครับแล้วก็ขับไล่มารร้ายออกไปพอเรียกว่าบริจาคเสร็จแล้วนะครับก็ได้หูมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเต้ยเอาใบที่เราทำบุญเนี่ยนะครับไปเผาตรงนั้นแล้วกันจะได้ครบพิธีนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังทำบุญกับบุคคลสำคัญนะฮะนั่นก็คือแปดปิ๊กหรือว่าบอสของผมนั่นเองครับผม วางนี้เลยนะพี่นะ จะทำพิธีให้เสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็ต้องเผานะครับใบที่เราบริจาคมาเนี่ยนะฮะอ่ะไป ไป สวย นี่ฮะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ ด้านหลังของเต้ยเนี่ยนะครับผมก็คือฮวงซุยของท่านนั่นเองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าก็เป็นสุสานเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราก็มีมูลนิธินะฮะที่ได้เดินตามรอยท่านเนี่ยนะฮะนั่นก็คือมูลนิธิปอเต็กตึงนั่นเองสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับปอเต็กตึงนะฮะก็แปลว่าการสนองพระคุณเนี่ยนะครับเนี่ยแหละนะครับทำไมท่านถึงมีความสำคัญกับคนไทยไม่แพ้คนจีนเลยครับ และอย่างที่เราทราบกันดีนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็มีมูลนิธินะครับปอเต็กตึง200 กว่าแห่งเลยใครที่ทำบุญแล้วนะครับก็อย่าลืมไปรับหูแดงเนี่ยนะครับผมมาเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วกันครับ
เที่ยวซัวเถาสาธารณรัฐประชาชนจีน ตื่นตากับความเป็นเมืองมรดกโลก บ้านดินโบราณที่มีคนอาศัยอยู่จริง อายุกว่า 800 ปี พร้อมแสงสีเสียงที่บอกถึงประเพณี และวัฒนธรรมของเมืองซัวเถา และอิ่มท้องไปกับมื้ออาหารจีนแต้จิ๋วและจีนแคะออกเดินทางวันที่ 28 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 จำนวน 5 วัน 4 คืน จากราคา 63,900 บาท เหลือเพียง 48,900 บาท โทร 065 879 3936 ถ้าคุณตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นโลกในมุมที่คุณไม่เคยเห็น ถ้าเป็นแบบนั้น The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวทุกมุมโลก ให้คุณเปิดโลกกว้าง แค่ปลายนิ้วสัมผัส ร่วมสนุกลุ้นรับของฝากของฟรีจากต่างประเทศ และของดีจากร้านเด็ดเป็นประจำทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องลบ The First Ultimate Application แบบเก่าทิ้งไป แล้วดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ใช้ไลกว่าเดิมมาใช้ ดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ ลงโทรศัพท์ เพราะแอปนี้คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ
ความพิเศษของเทพเจ้ามังกรเขียวเนี่ยนะฮะท่านจะคอยเป็นเทพารักษ์ดูแลเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำทุกอย่างเลยนะครับแหล่งน้ำทุกที่เขาว่ากันว่าเนี่ยนะครับถ้าสักการะท่านเนี่ยนะฮะท่านก็จะบันดาลให้ฝนฟ้าเนี่ยตกตามฤดูกาลตลอดทั้งปีนั่นเองเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าที่เนี่ยซัวเถานะครับมีอาหารอร่อยอีกมากมายยินดีต้อนรับสู่ซัวเถาที่ศาลเจ้าให้ตังมาหรือองค์เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยนะครับถ้าเราจะทำอะไรนะครับเกี่ยวกับน้ำทะเลการมาสักการะไหว้ท่านเนี่ยจะทำให้พวกเราทำงานได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ